สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาลองเล่นเกมโปเกมอนกับ iPhone5s นะครับ iOS 12.5.4 นะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นเกมดู สำหรับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่แบบมีงบน้อยๆมากนะครับ 500-600 บาท หรือ 1,000 บาทนะครับ อยากจะได้ iPhone5s มาเป็นเครื่องสำรองนะครับ หรือเป็นเครื่องหลัก นะครับ จริงๆรุ่นนี้มันก็น่าใช้นะ เพราะว่าผมว่ามันดีกว่าเครื่องก๊อปหรือมือถือ Android จีนแดงหลายรุ่นเลยนะครับ รองรับ 4G เครื่องนี้รองรับ 4G กล้องก็ยังสวยนะครับ เป็นมือถือราคาเปิดตัวตั้งกับ 20,000-30,000 บาท แต่ว่าผมซื้อเครื่องนี้มาในราคา 300 บาทนะครับ ในปี 2021 บอกเลยว่าโคตรถูกเลยนะครับ แต่ว่ามันเป็นเครื่องนอกนะครับ มันต้องใช้ RSIM มันจะใส่ซิมไทยไม่ได้นะครับ แล้วก็ผมใช้งานมานานเลยกับเครื่องนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะครับ เครื่องเล็กดี หน้าจอ 4.0 นิ้ว เป็นชิป Apple A7 แรกผมว่าจะเอามาลองเล่นเกมโปเกมอนให้ดูนะครับ กับ iPhone 5s แล้วผมก็ลองเล่นทดสอบนะครับ มันเข้าได้ถึงหน้านี้แล้วมันก็เด้งหลุด นะครับ เวลามันจับคู่ มันจะเด้งหลุดออกตลอดเลย สรุปแล้วคือมันเล่นไม่ได้นะครับกับ iPhone 5s
Oh no!
ผมเข้าให้ดูใหม่นะครับว่ามันจะเด้งหลุดแบบนี้นะครับ ในเวลาเราจับคู่ อันนี้สำหรับเครื่องผมนะ เครื่องนี้ผมซื้อมาราคา 300 บาท ภายในมันก็ยังโอเคอยู่ แต่ถ้าเป็นเครื่องใหม่ เครื่องมือสองสภาพดีของเพื่อนๆน้องๆ บางเครื่องอาจจะเล่นได้นะครับ อาจจะเล่นได้ปกติเลย ประมาณนี้นะครับ มันจะเด้งหลุดเวลาเราจับคู่นะครับ แต่ว่าการใช้งานเล่นเกม Free Fire เล่นได้นะ ราบรื่นหรือมาตรฐานปรับเล่นได้
Oh no!
ใช้งานพวกแอปธนาคารแอป IG Facebook นะครับ ใช้งานทั่วไปมันก็ยังใช้งานได้อยู่ นะครับ แต่ว่าโปเกมอนเล่นไม่ได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็สรุปแล้วเอามา ลองเล่นให้ดูนะครับ ว่ามันเล่นไม่ได้นะครับผม ซึ่งก็เลยอยากจะแนะนำสำหรับเพื่อนๆน้องๆนะครับ ที่จะซื้อ iPhone5s นะครับ ผมแนะนำว่าให้ซื้อ iPhone SE 2016 หรือว่า iPhone 6s ดีกว่านะครับ หรือว่า iPhone 6